ประชาชนปลดแอกเร้าปปช.จำให้ดี สสคนไหนโหวตไฟเขียวเรือดำน้ำเลือกตั้งเห็นดีกันคณะประชาชนปลดแอกโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าในยามที่ประเทศกำลังมองหาทางออกในด้านเศรษฐกิจมาอย่างสะบักสะบอม จี ดี พี อยู่ในระดับติดลบ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลับมีงบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำที่ถูกผ่านโดยเหล่าสสฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ได้มองไปยังเหล่าประชาชนที่กำลังอดอยากขัดสนและกระเสือกกระสนเพื่อเอาชีวิตรอดสะท้อนให้เห็นว่าเหล่าสสฝั่งรัฐบาลไม่ได้มีความคิดใดๆยึดโยงกับประชาชนเลยและชี้ให้เห็นว่ากองทัพทหารก็ไม่ได้คำนึงถึงชาติตามที่เคยเอ่ยปากพูดไว้จริงๆเพราะชาติคือประชาชนเงินจำนวน สองหมื่นสองพัน ล้านนั้นสามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์อื่นที่ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้อิ่มท้องมากกว่านี้แต่กลับต้องนำไปซื้อเรือดำน้ำเพื่อสนองความต้องการของคนไม่กี่คนซึ่งในความเป็นจริงแล้วในสัญญาก็ไม่ได้ระบุว่าต้องซื้อในงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นนี่จึงเป็นการผ่านงบที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในช่วงเวลานี้ท้ายที่สุดนี้ขอให้ประชาชนจดจำวินาทีเหล่านี้สสผู้รับใช้เผด็จการยกมือผ่านงบนี้ไว้ให้ดีแล้วเราจะได้เห็นดีกันในวันเลือกตั้งครั้งหน้าในส่วนของอนุกรรมาธิการคุรุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนในกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เห็นชอบให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง จิรเดชศรีวิราช สสพะเยาพรรคพลังประชารัฐ สอง สิริวัลปราศจากศัตรูอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สาม กรณิตงามสุคนรัตนา สสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ สี่ ชยุทธพุ่มกาญจนะ สสปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทยขณะที่อนุกรรมาธิการที่ไม่เห็นชอบให้จัดซื้อเรือดำน้ำได้แก่ หนึ่ง ครูมานิตสังพุ่ม สสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย สอง ยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย สาม นายแพทย์เรวัตวิสรุตเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยและ สี่ วันวรีตะล่อมศิลป์ สสกรุงเทพพรรคก้าวไกลทั้งนี้ในข้อบังคับการประชุมเมื่อผลโหวตเสมอกันทำให้สุพลพองงามสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานต้องใช้สิทธิ์ในการร่วมโหวตโดยสุพลโหวตเห็นชอบให้ซื้อเรือดำน้ำสองลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทขณะที่โดนเหตุตระกูลสสบัญชีรายชื่อพรรคชาติพัฒนาที่เป็นอนุกรรมาธิการไม่ได้เข้าร่วมการประชุม